เฮ้ย นี่ที่พวกเด็กๆเขากลัวกันนะโอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่ในเกมที่พูดตรงๆก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นแล้วเท่าไหร่นะครับก็คือเกม Skibidi Toilet ใน Steam อ่ะก็เห็นว่ามันแนวๆเกี่ยวกับพวก Backroom มันนะจริงๆมันก็มีหลายด่านมากมายแหละก็เอาเป็นว่าเราต้องมากำจัดไอ้พวก Skibidi Toilet ของน้องๆอะไรประมาณนั้นก็อยากจะทำความเข้าใจเหมือนกันนะนะเพราะมันค่อนข้างดังเลยดังอะไรกันว่าไอ้หัวโถส้วมเนี่ยแต่ว่าคำคำวิจารณ์เนี่ยมันดีกว่าไอ้เกมหนาไอรีฟันซะอีกอะโกโจควรจะเก่งกว่า Skibidi หรือว่าโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเดี๋ยว let's go กันเลยนะครับด่านแรกเป็น Backroom นะจริงๆมันมีหลายด่านมากแต่มันล็อกหมดเลยจะล็อกทำไมเนี่ยแล้วก็มี arena ด้วยถ้าเกิดว่าอันแรกไม่ work เดี๋ยวเราค่อยไป arena ละกัน let's go start เลยเราเป็นอะไรนะ Cameraman
เออเออเอ็กทีวีแมนป่ะ
ทีวีไม่รู้ดิไม่เคยดู
เออ
ไอ้ถ่ายรูปเล
ไม่ตาย
ย
ได้เลย
เอ้ยเก็บกระดาษทิชชู่เลย
เฮ้ยนี่มันอยู่ข้างหน้าเลยดบดบเนี่ย
เฮ้ยดอบดอบเย็นเย็น
เฮ้ยต้องทำไงอ่ะมันสตาร์ท
กดอี
เฮ้ย
เฮ้ยลงหนอเลย
กูว่าแม่งมาแล้วล่ะ
ไอ้ตัวตัวนี้มันล็อกเอาไว้กดไม่ได้
โอ้
โอ้ตายเลย
เฮ้ยกัดทีเดียวตายเลยอ่ะ
มันล็อกเอาไว้มันกดไม่ได้
อ๋อ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
มันน่าต้องหาที่ปลดล็อกก่อนมันล็อกเอาไว้
พวกมึงตายกันหมดเลย
ตายเลยตายจริงด้วยมัน
เออ
Skibidi
ไม่
หมดเลย
กระจอกเออ เฮ้ยมันว่ะ
กระดาษทิชชู่นี่เอาไว้ฆ่าตัวแดงวะ
ไม่รู้เอาไว้เช็ด
แล้วเรา
ผมผม
เอาไว้เช็ดขี้
ผม
เฮ้ย
เฮ้ยมี save ชุบเลยอืม หรือเปล่า
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยชุบเว้ยวู
มันมัน้มันน่าจะให้เก็บเทชชู่ให้หมดถึงใจเนี่ยถึงจะฆ่าตัวแดงได้
เฮ้ย
ใช่ไหม
กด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 
กดอีได้ป่ะเออเฮ้ย
อืมพอดีเลย
เฮ้ยกูชอบว่ะเฮ้ยกูว่าแม่งมาแล้วเกมชั้นนำแม่งสนุกกว่าจูยุสึไคเซ็นอีกอะ
เฮ้ยสนุกกว่าโจยเลย
เฮ้ยมันใส่แว่นกันแดดอะ
Skibidi ใส่กันแดด
เฮ้ยเฮ้ยแก้ทาง
มามาอาจจะให้แบบเอาเข้าไปกดข้างหลังเฉยๆนะแบบมันช้า
นี่กดเลย
พี่ด้านหลัง
โอ้ บุมอ้อมอ้อมมากดอ้อมมากด
เดี๋ยวมันช้ามันช้า
กดเลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อก่อนนะพี่พีนอะไรมึงเคยเล่นด้วยเนี่ย Skibidi Toilet แม่งแม่งหลอกกูไปเติมด้วยนะไอ้เหี้ย กูเข้าไปแล้วกูเติมเลย
<laughs>
ตกใจหมดเลย
ไอ้มึงอะ
มึงจะโผล่นะพี่อะไรเงี้ย
ร้องอย่างดัง
ไอ้เหี้ยกูตกใจเสียงมึงนะ
เฮ้ยชนะแล้ว
ไปยังต้องเอ่อต้องไปเก็บประตูไปเปิดประตูวะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้กูตกใจมึงด้วยนะมึงตกใจเกมเหี้ยนี่ทำไมอ่ะ
ร้องอย่าง ร้องอย่างดัง
เฮ้ย
ไปเลยโอ้
ไอ้ดอก
ย
กดเลย
เฮ้ยเหี้ยมีตัวยักษ์ด้วยเออโอ้พี่พี่แบกเลย
โอ้ยชนะละ
ไอ้
ไป
ผู้พิชิต Skibidi Toilet
กระโดดลงรูไปเลยมันบอกให้มึงลงไปอ่ะ
อ้าว จู้
<laughs> เฮ้ย
โดนกดโดนกดไปด้วยเลย
อ้าวแล้วพวกมึงอ่ะเอ้ยเกิดเลย
โอ้เฮ้ย
ด่านใหม่เลย
Skibidi เรือ
เฮ้ย Skibidi เรือ
เฮ้ยไม่ใช่โถส้วมเป็นเรือเฮียเรือรบเป็นสัตว์แต่แน่จริงเข้ามาเฮียกูลากเลยเก็บเวลเลย ข้ามหัวเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้า
ใครก็หยุดใครก็หยุดกันไว้เฮีย
Five minutes later.
ระดับนรกนี่เป็นขนาดไหนวะ
ลองฟังก็ระดับเฮลหน่อยพี่มันอาจจะพุ่งมาวู้ทันทีนะ
กูไม่เชื่อไอ้สัตว์
มันก็เหมือนเดิม
ไหน มันก็เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมอ่ะ หรือว่ามันเยอะขึ้นวะเอากูตายแล้วเยอะกูว่ามันเยอะขึ้นนะ
เออมันเยอะขึ้นจริงด้วย
มันก็แค่เยอะขึ้นเองไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ไอ้เหี้ย
<laughs> ตายเลย
ไอ้เหี้ยเล่น Skibidi ไม่เป็นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ตาย <laughs> ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยมึงจะตายกันทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
มัน
กูถ่ายกูถ่ายพี่พีไปนึกว่ามึงไม่ตายไอ้เหี้ยไปดูมึงก็ตายอ่ะไอ้เหี้ย
Five minutes later.
ก็เนื่องด้วยว่าเกมมันค่อนข้างนาไอ refund พอสมควรเลยก็เลยมาอยู่กันในเวอร์ชันจริงกันดีกว่านะกูไปเจอ map หนึ่งอ่ะดูในด้านขวาเมื่อกี้ว่า Skibidi World แม่งมาแล้วล่ะโอ้ยกดไลค์ ห้าสิบเจ็ดเค เอาเข้ามาดูดิมี Skibidi ไกอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันบอกว่าอยากจะเป็นฮีโร่หรืออยากจะเป็น chaos I want to chaos เลย ไอ้กลายเป็นโถส้วมเลยได้ยิงเข้ามา
แล้วกูเป็นฮีโร่อะ
อ้าวสู้ได้เออ
ได้หมดอะเดี๋ยวกูกูชักโครกมึงลงไปเลย
เราไปฆ่าดับดับเย็นเดียว
เออไอพวกโถส้วมอะ
ไอ้ใครหุ่นตัวมันลม
เฮ้ยแล้วพวกมึงกับสองคนอะหมุนรอบตัวเองดิ เจี๊ย
เลยเอามันเป็นแค่โลมันเป็นแค่โลเปเฉยมันฆ่ากันไม่ได้
ใช่อ่ะ
มันเป็นแค่โลเป
อ้าวทำไงอยากกดกูเปล่าอยากกดกูเปล่า
อืม เฮ้ยมีโกโจ
ไอ้มีโกโจ
ไหน
มีโกโจอยู่ใน Cameraman
เจ็ดร้อย Robux มาเป็นโกโจ
เฮ้ยมือยามือยานี่ กูเอานะกูเป็นนะ
กูมันเจ็ดร้อยบาทเลยนะ
ไอ้ยูอามันเฟเที่ยวมาเลยเฮีย
มันเป็นแค่ roleplay นะมันทำอะไรไม่ได้
เฮียพี่บอม ซาโตโร่
เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยมาละ
ด้วยกันโกโจ
มาเลยเฮีย เดินดูกูเดินไปเก๊กก่อนเลยไอ้เฮีย
มันแพงกว่าไททันอีกนะ
นายวิน โอ้ยโอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเจ็ดร้อย Robux เพื่อเป็นโกโจ อยากเป็นเหมือนกูบ้าไอ้พวก cameraman เลย
มึงมี skill ป่ะ
ไม่มีอะไรเลยแค่ได้เดินล้วงกระเป๋าก็คุ้มเงินเลยเฮียเร็ววิ่งด้วยความเร็วสูง
ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วจะกูเห็นมึงวาร์ปเลย
ไอ้ออกเกมเลยเสียไปแล้วเจ็ดร้อย เสียไปแล้วเจ็ดร้อยได้มุกเอ็นมาอันหนึ่ง เฮียแค่กูได้เดินล้วงกระเป๋ามันก็สุดโหดแล้วไอ้เฮียแล้วจะหลอกขายกูทำเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้ไม่เก็บไม่ได้พูดเลย
แม่งจะมีโกโจทำเฮียอะไรอ่ะไอ้มันยาอ่อน
พี่พูดต่อไปเลย
Five minutes later.
โอ้ยมาแล้วไอ้น้องให้มึงเล่นได้หลายตัวด้วยอ่ะ
เฮ้ยกูเล่นตัวนี้เลยน่ารักมากเลย
ไอ้กูเล่นสามพี่น้องนะ เอามึงก็เล่นสามพี่น้อง เฮ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ยฉกเลย ฉกเลย
ไปเกตแน่จริงก็มาพวกกูมีหกคน
เป็นแมงมุมเลยผม
อ่าไอ้แมงมุมมึงตายแล้วเจอหกพี่น้องเข้าไป
หกพี่น้องไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาดิดิมึงให้กูเย็บดิ rock and roll rock and roll ไอ้ทีเดียวตายไอ้เหี้ยแม่งมันจะไปสู้หกหัวได้ไงวะเหี้ยกิโดล่ากิโดล่า กิโดล่า
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้
โอ
ย้
ย
ตำรวจขอจับมึง cameraman
อืมโจรโดนโจรด้วยโจรยิ
อืมต่อยเลยต่อย อืมต่อย
ง ยิ
เอ้
ง
ยมึงกูกลัวไอ้เหี้ย วันนี้พวกมึงก็ดูขี้ไปนะน้องๆ
กูมีแมปสุดมันให้พวกมึงด้วยตอนเนี้ยคนเล่นเป็นพันเลย
เฮ้ยเอามาดิกูอยากเห็นแบบสุดมันของมึง
อืม
เออดูดิแมปสุดมันเลย
ว่ะ แม่งมันแค่ไหนวะ Skibidi Toilet Block แปด Battle Front เนี่ยแม่งชื่อเกมยาวไม่พอดูดูน่าเชื่อถืออะ
จริงคนเล่นเป็นพันเลย
เฮ้ย generate code นะเดี๋ยวพวกมึงจอยกูมานะ
ได้เลย
อุ้ยต้องใช้สองร้อย Robux เออ
เฮ้ยถั่วโกโจอีก
อ้าวไปดิจัดไปดิ จัดไปดิอุ้ยร้อย Robux ได้ตัวนี้เลยเหรอวะได้ Rare Speakerman ที่เป็น skill ถึงสาม skill อะ แม่งข้อเสนอน่าสนใจ Ready แล้วทำไงต่ออะ
Ready กดไปได้ไหมอ้าวกูตัวกูหายไปแล้วอ่ะ
อันนี้มันมาละ อ้าว
เฮ้ย
แล้วทำไมเราไม่เห็นเป็นตัวอะไรเลย
กูฆ่าตัวตายไม่ได้ตอนนี้กูมองไม่เห็นตัวเองแล้วอ่ะ
เอามันขึ้นว่า you are not ready
เออ
กูมีความรู้สึกว่ากูจะได้ออกทั้งที่กูไม่ได้ทำอะไร แย่ละไอ้เหี้ยหลอกกูมันเสียตังค์มีไอ้ควาย
เฮ้ยเรา เราอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะบุม
จะให้ทำอะไรเล่า
โค้ดอ่ะมึงกดได้ปะ
เฮ้ย ready ได้แล้ว respawn next wave
อ๋อต้องรอเวฟหมด
เออเราไปหมดนี่นี่นี่
อีกอีกอีกร้อยเจ็ดสิบวินาที
โอ
เออเนี่ย้ เราได้ละ ได้มันละ
ดีนะกูไม่ซื้อไททันไป ซื้อไปพัน Robux ไม่ได้เล่นเลย
Two thousand years later.
พี่พี่กดปุ่ม equip ไม่ไม่ใช่ ready นะกดปุ่ม equip ตัวที่เลือกเอาไว้อะ
Equip
แล้วไงต่อเฮ้ยมาแล้ว
มาไหม
เฮ้ยมาแล้วไอ้น้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยไซส์ใหญ่ก็ว่ากันอะ
ไหนเปิดเสียงดิมาละไอ้มาดู skill กูไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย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  หมุนเลยไอ้ตัวอะไรมีเพลงอยู่ตรงนั้นน่ะระวังนะ
มีตัวมีเพลงฆ่ามัน
ยับหน้า <laughs> ยับหน้าเลย
อืมกูกดโถให้เฮ้ยตัวมึงโหดจังวะ
โอ้ย Ground Slam
โอ้ยมีกาวสลัด
โอ้ยบืดเลยบืดเลยซาเวฟเลยมาแล้วไอ้ Ground Slam
โอ้โหแล้วมันตายเลยแบบมึงไม่ต้องกดโถเลยอะ โดนโดน
นี่ไง
อัดพืช
พ่นลำแสงพิฆาตมารวิ่งได้ด้วยโหดแล้วกูเฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลย
แม่งร้อย Robux เอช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 เอ้ย
นี่เติมใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเติมมาไปเกิน
เจี๊ย เจี๊ย
เติม
เอ้ยแม่งกูสนับสนุนพัน Robux ดีกว่าวะใส่ลำเสียงเราจริงจังหมดนี้ไหม
ได้ดิ
เออ
เล่นจนเป็นแชมป์เลยไหม
โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วเกมโถส้วมของเราก็เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็อยากจะอ้วกออกมาจริงๆเลยอ่ะเฮ้ยทำไมกูถึงตัดสินใจมาเล่นไอ้เกมพันนี้วะแกตายห่าอย่ามาเล่นอะไรเป็นเด็กๆอีกอ่ะก็สำหรับใครนะครับนะที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราก็ทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจกับประเทศ
<laughs>
thank you ณจุดนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ไป